อ้าว สวัสดีครับ ผมหัวแดงคอนโทรลซิ่งครับผม เอา วันนี้พามาดูเจ้าช้างเกี่ยวข้าวครับผม เอา เกี่ยวข้าว กข 15 ครับผม มีหนูตัวหนึ่ง <laughs> เอา ใกล้จะค่ำแล้ว ก็เสร็จพอดีพี่น้อง น่าจะมืดพอดี โอ้ อันเด็กกวาดข้าว <laughs> อันรถเกี่ยวตัวเองก็มีครับ <laughs> เอา เดี๋ยวเรามาลุ้นมันจะมีหนูไหม เอา ปีนี้ข้าว กข 15 ไม่เยอะพี่น้อง ปีนี้ชุมพวงเล่นข้าวมะลิเลย เจ้าช้างเกี่ยวข้าวล้มหน่อย ช้างเราก็เสียงโบยังหวานเหมือนเดิม หวานเจี๊ยวเหมือนเดิม ขับโดยเสี่ยโตเหมือนเดิมครับผม เอา นั่นก็หาหนูอยู่ <laughs> ข้าว กข 15 ก็เริ่มหมดแล้ว เดี๋ยวรอมะลิครับผม มะลิก็ประมาณกลางเดือน กลางเดือนหน้าครับผม โอ้ แต่ว่าข้าวล้มรวงดีมากครับผม เดี๋ยวมาลุ้นจะมีหนูไหม เด็กตีหนูสามคนครับ โอ้ อาจจะมืดหน่อยนะครับผม พร้อมสับครับ อ้าว พร้อมเต็มที่ เอา ตีหนูได้ไหม โอ้ พลาดได้ไง โอ้ หนูตัวนี้เก่งมาก อ้าว เจ้าช้างเราก็เสร็จภารกิจครับผม <laughs> แปลกๆ แล้ว <laughs> ไปแล้วครับผม เสร็จเรียบร้อย โอเคครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ค่ำพอดี เอา ฝากกดติดตามช่องหัวแดงคอนโทรลซิ่งด้วยครับ สวัสดีครับ